สวัสดีครับ ช่องสาระเกษตรวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องยุงที่มารบกวนหมูมากัดหมูเราอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น ฝากให้ทุกๆท่านช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ช่วงหน้าฝนนะครับ ยุงก็จะมีมากมารบกวนหมูของเรา หมู ในตอนกลางคืนนั้น ถ้ามียุงมากัดหมูนะครับ กัดมากๆเข้ามันก็อาจจะเป็นโรคต่างๆตามมาได้ โดยเฉพาะโรคผิวหนังนะครับ บางตัว เห็นเป็นจุดแดงๆทั้งตัวนะครับก็มาจากยุงนะครับ ถ้ายุงมันกัดแล้วนะครับ หมูของเรายังร่าเริง ยังกินอาหารได้อยู่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้า ยุงมากัดแล้ว หมูของเราเกา เกาอาจจะไปสีกับคอก ทำให้เกิดแผล แผลอาจจะติดเชื้อ อาจจะลุกลาม กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ ซึ่งหมู ของผมนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า จะมียุงมากัดเขาก็จะ เกานะครับ ใช้ขาเกา ใช้หางปัด หลายคนนะครับ หลายคนใช้ธูปจุดไล่ยุงนะครับ ตัวนั้นผมแนะนำนะครับ พยายามอย่าใช้นะครับ เพราะมันเป็นอันตราย อันตรายต่อหมูของเรานะครับ หลายคน น้ำตาตกในไปแล้วนะครับ เพราะใช้ธูปในการจุดไล่ยุงให้กับหมู เดี๋ยวผมจะมีวิธีแนะนำ ทุกๆท่านเกี่ยวกับวิธีการไล่ยุงนะครับ ที่ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก นะครับ การกำจัดยุงของหลายๆคนนะครับ ในคอกหมู หลายคนอาจจะใช้ธูปนะครับ ธูปไล่ยุง ธูปไล่ยุงนะครับ ที่ เราใช้โดยทั่วไปนะครับ จะไม่ได้ผลิตในประเทศไทยนะครับ ไม่ได้ผ่านอย.ของไทยนะครับ แล้วที่สำคัญก็จะมีสารเคมีกำจัดแมลงกลุ่มไพรีทอยอยู่ ซึ่งถ้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ สูดดมเข้าไปมากๆ ก็จะเป็นพิษด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับที่ใช้ธูป ไล่ยุงนั้นจุดให้หมูนะครับ เป็นผลเสียนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงไม่แนะนำ ให้ใช้ธูปไล่ยุงกับหมูของพวกเรานะครับ วิธีการไล่ยุงอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลนะครับ ที่ได้ผล ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ การใช้ไฟไล่ยุงนะครับ ไฟไล่ยุงนั้นนะครับ จะมี หลอดจะมีลักษณะหลายแบบนะครับ ที่นิยมใช้โดยทั่วไปนะครับ ตาม คอกหมู คอกวัว คอกควายนะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟไล่ยุงจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับทำไมถึงเป็นสีเหลืองก็เพราะว่าแสงไฟสีเหลืองนะครับ มันจะทำให้ ยุงนะมองไม่เห็นนะครับ ดังนั้นยุงก็เลยไม่เข้ามาในบริเวณที่มีไฟไล่ยุงอยู่ โดยที่หลอดไฟไล่ยุงนั้นนะครับ ถ้าเราเปิดไว้ให้กับหมูของเรานะครับ หมูของเราก็ จะไม่เป็นอันตรายนะครับ เขาก็จะนอนของเขาได้ นะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อหมูของเราด้วยนะครับ ส่วนแสงไฟ ที่เป็นสีส้มนั้นนะครับ จะทำให้ยุงมองไม่เห็นนะครับ ในบริเวณรัศมีของแสงสีส้มไปถึงนะครับ จึงทำให้คอกหมูของเราไม่มียุงนะครับ ตรงนี้ซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ซื้อได้ที่ร้าน 20 บาทนะครับ ผมซื้อที่ร้าน 20 บาท แต่ราคาไม่ใช่ 20 บาทนะครับ อันนี้ 120 นะครับ ไม่รู้จะเขียนป้ายไว้ทำไม ร้านทุกอย่าง 20 ว่างั้น แต่พอไปซื้อ 120 ค่ะ ว่างั้น หลายคนนะครับคอกหมูหลายๆคนนะครับ ไฟไปไม่ถึงนะครับ ไม่มีไฟก็สามารถใช้แบบเป็นโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ซึ่งจะมีขายในออนไลน์นะครับ สามารถซื้อได้ในออนไลน์นะครับ ราคา ไม่กี่บาทนะครับ100 200 บาท 200 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ที่เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับนี่ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว ซื้อมารวมสายไฟ ชุดนี้นะครับ 220 บาท แต่ไปซื้อที่ร้านทุกอย่าง 20 ชุดนี้สั่งออนไลน์มา อาจจะเป็นอันเล็ก ในรูปนึกว่าจะใหญ่พอส่งมาแล้วอันเล็ก ชุดนี้ 199 บาทนะครับ ชุดนี้ 199 บาท สายยาว 5 เมตรนะครับ จะเห็นได้ว่าหมู นอนหลับสบายเลยนะครับ หลังจากเราติดไฟไล่ยุงแล้ว แสงไฟสีส้มนะครับ จะทำให้ยุง มองไม่เห็นนะครับ ก็เลยไม่ได้บินเข้ามาที่คอกหมูนะครับ ก็ทำให้หมูของเรา นอนได้อย่างสบายนะครับ นอนหลับเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็แสงสีส้มก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อหมูของเราด้วย ก็เป็นวิธีไล่ยุงง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถ ทำได้ แล้วก็จะช่วยให้หมูของเรานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บป่วยนะครับ ไม่มีโรคภัยต่างๆได้นะครับ ผู้เลี้ยงหมูนะครับก็สามารถ หาซื้อมาได้นะครับ ถ้าไฟไม่ถึงคอกหมูก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์ ซื้อได้ตามเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ ก็หมูนะครับไม่มี การเกาไม่มีการ สะบัดหางไม่มีการกระวนกระวายนะครับ ไม่มียุงมากัดมากิน